พี่น้องยายจีนสิพาไปเบิ่งน้ำตกบางวันพู้นน่ะป๊าดมักละกอปูคือโพดแต่ดกเนาะ น้ำตกบางวัน พู้นน่ะ เป็นหยังจังเอิ้นบางวันวะติ <laughs> ถ้าน้ำไหลอีหลี ฝนแห้งอีหลีจังไหลพี่น้อง ป๊าดธรรมชาติอีหลีเด้อพู้นน่ะ สวยงามจริงๆพู้นน่ะ เอ้ยน้ำตกบางวันพี่น้องค่ะ สวยงามธรรมชาติจริงๆ เฮ้ยมาเด้อพี่น้องน้ำแห้งก็สุเทีย มาเด้อพี่น้องมาเที่ยวชมเด้อ เบิ่งแน่ล่ะพี่น้องค่ะสวยงามธรรมชาติ ออกจากถ้ำ ล้นหลายก็เหลียออกจากมาขางเด้นี่พี่น้องทั้งขางเด้อนี่ น้ำตกบางวันเด้อนี่เด้อ สวยงามจริงๆเด้อมาเด้อ ผู้ใดสิมาชม มีน้ำตกมีน้ำไหลออกจากปากถ้ำด้วยเด้อมื้อนี้เด้อน้ำแห้งก็สุเทีย มาเด้อพี่น้องค่ะมาชมเด้อ ดินแดนมหัศจรรย์ธรรมชาติจริงๆค่ะ